เปิดตัวสุดปังไม่จมไม่หายในหนังระดับโลก ปล่อยหนังเรื่องแรกปูไปรยา ขึ้นแท่นนางเอกฮอลลีวูดประกบตัวพ่อ เปิดประตูสู่ฮอลลีวูดเรียกว่าฝันเป็นจริงกับการทุ่มเทสุดตัวในการเดินสายแคสต์งานระดับฮอลลีวูดของนักแสดงสาวลูกครึ่ง ปูไปรยาสวนดอกไม้ ลุกเบิร์กที่โกอินเตอร์รับงานที่ต่างประเทศอยู่หลายปี จนเป็นข่าวสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศ ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเองสำหรับซุปตาสาวลูกครึ่ง ปูไปรยาลุกเบิร์กที่ตอนนี้มุ่งมั่นทำตามความฝันของตัวเอง ลุยเส้นทางการเป็นนักแสดงฮอลลีวูดเดินสายแคสต์งานกันรัวๆ โดยสาวปูเคยพูดเอาไว้ว่าจะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี และผลงานเรื่องแรกของสาวปูที่เปิดประตูโกอินเตอร์ก็ถ่ายทำจบไปแล้วนี่ คือภาพยนตร์แอคชั่นของฮอลลีวูด Paradise City ที่ได้ประกบสองตำนานอย่างบรูซวิลลี่และจอห์นทราโวตา ล่าสุดสื่อยักษ์ฝั่งอเมริกา People ได้ปล่อยทีเซอร์ Official อย่างเป็นทางการของภาพยนตร์ Paradise City ซึ่งในทีเซอร์ก็ได้เห็นสาวปูกับคาแรคเตอร์ใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตการแสดงของบรูซวิลลิสหลังเจ้าตัวประกาศอำลาวงการเพราะไม่สบาย ซึ่งในตัวอย่างยังได้เห็นหลายลุคหลายรสชาติของปูในบทบาทสายลับสุดแซ่บทั้งในมาดของนักสืบสาวเท่และลุคสุดเปรี้ยวกับวิกผมสีชมพู เดรสสีส้มสุดร้อนแรง วิ่งหนีหรือจะเป็นลุคว่ายน้ำสีชมพู ภาพยนตร์ Paradise City ปักหลักถ่ายทำโลเคชั่นสวยงามที่ฮาวายสหรัฐอเมริกา และมีกำหนดการฉายทั่วโลกเดือนพฤศจิกายนนี้ ปูไปรยาอัปเดตตัวอย่างทีเซอร์ลงช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า Excited for November งานนี้มีเพื่อนพี่น้องทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ดาราเซเลบริตี้คนดัง เข้ามาแสดงความคิดเห็น ตื่นเต้นและดีใจไปกับเจ้าตัวอย่างมากมาย แววว่าเร็วๆนี้จะมีงานพรมแดงเปิดตัวรอบ World Premiere และจะได้เห็นสาวปูไปรยา เปิดตัวหรูหราพาอาลังทั้งฮอลลีวูดอย่างแน่นอน อย่าลืมติดตามชมกันนะ รับรองหนังเรื่องนี้ต้องมันไม่แพ้เรื่องอื่นๆอย่างแน่นอน